อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube มาเจอกับเราชุดไฟซิ่งอีกแล้วตามเคย วันนี้มาด้วยกันสองชุดนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ไปสุรินทร์นะครับ ตัวนี้ฝั่งขวา ฝั่งนี้ไปทางใดวะลืมแล้ว นะครับ ก็มา test ระบบกันนะครับ ก็ test ตั้งแต่ บ่ายสามครับแต่ตอนนี้กี่โมงละ
ห้าโมงยี่สิบห้า
บ่ายสาม สองชั่วโมงครับตัวนี้เปิดไว้สองชั่วโมงแล้วนะครับ เปิดไว้สองชั่วโมงแล้ว นี่ครับก็วิธีการใช้งานครับ เปิดไฟ ไฟแสดง แบตเตอรี่วัดโวลต์ ก็ ที่ชาร์จแบต แล้วก็ที่จุดบุหรี่ครับ มีเหมือนกันนะครับ ก็ จะมีสวิตช์ไฟสองตัวนะครับ ปุ่มแตร ไฟเลี้ยวซ้ายขวา นะครับ ก็มาลองเทสกันดู นี่ครับเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย จุดไฟผ้ามา ไฟหน้าไฟสูง แตร ก็ชาร์จแบต อันนี้ลองเทสดูแล้วครับชาร์จแบตปกตินะครับ ก็สองตัวนี้นะครับ เตรียมบินนะครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ไว้ใจเรา ครับตัวนี้ก็จะเอาไปส่งแล้ว เดี๋ยวตัวนี้รอ test ก่อน อันนี้ test สองชั่วโมงกว่าแล้ว สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวจะขึ้น ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรให้ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับ